สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Sister Location วันนี้มากับ Custom Night ครับ มันเป็นคืนที่เราสามารถเล่นได้ก็ต่อเมื่อ เรามีจำนวนดาวเนี่ยทั้งหมด สาม ดาวก่อนนะครับอ่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นครบ สาม ดาวหรือว่าผ่านคืนที่เราได้พบกับ e n e r เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้า Custom Night ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์เสริมที่ทาง Scott Cawthon เนี่ยได้ใส่เข้ามานะฮะ โดย Custom Night นี้มันจะทำให้เราได้พบเจอกับหุ่น Animatronic ทั้ง สิบ ตัวนะครับ แล้วก็จะมีทั้งตัวใหม่ตัวเก่าตัวที่เราไม่เคยเจออย่างเช่นตัวเยนโด อันนี้เป็น Easter egg เนาะมีบอนเน็ตนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราไม่เคยเห็นเลย มันคือบอนบอนที่เป็นเวอร์ชันผู้หญิง ส่วนอันนี้คือคือโลบิตนะครับ ก็คือเป็นเหมือน Funtime Foxy แต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เคยเห็นเป็น Easter egg ไกลๆ แล้วก็ในเกม FNAF World นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Custom Night อันนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับภาค สอง อยู่พอสมควรเลยนะที่ว่ามันจะมีอยู่หลายมินิเกมให้เราได้เล่นนะครับ ก่อนที่จะตบท้ายด้วย Golden Freddy ที่มันยากที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นครับในซีรีส์นี้เราจะพยายามเล่นให้ครบที่สุดเท่าที่จะครบได้ และวันนี้เรามาเริ่มที่ Angry Bullet กันก่อนนะครับ โดย Angry Bullet นี้มันจะมีหุ่นอยู่ สาม ตัวด้วยกัน อย่างแรกคือ Ballora ครับ ซึ่งตัว Ballora นี้ description เขาก็ได้เขียนไว้ว่า Ballora เนี่ยจะมาทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็ได้นะครับ ให้คอยฟังเพลงของเธอ ถ้ามันดังมากขึ้นนะครับ ให้ปิดประตูด้านนั้นนั่นเอง ก็เหมือนกับตัวเนื้อเรื่องทั่วไปนะครับ และผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่รับมือได้ง่ายที่สุดแล้วละมั้ง ตัวต่อมาคือมินิรีน่าครับ อันนี้มันบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาอ่าค่อนข้าง random นะครับ แล้วมันจะพยายามดูดออกซิเจนของเรา และทำให้เราหน้ามืดไปนั่นเอง เราต้องทำการ control shock ใส่มัน มันน่าจะอยู่สักกล้องวงจรปิดสักอันหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการ control shock มันแล้วเนี่ย มันก็จะทำการหนีไปอะไรแบบนี้ อันต่อมาคือมินิรีน่าสองนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมาแบบ random แล้วก็มันจะทำการบล็อกหน้าจอเรานะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ สาม ตัว และเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นที่ normal กันก่อน และจะตบท้ายด้วยโหมด very hard นะครับ ซึ่งผมจะเล่นอยู่ที่ สอง ความยากนี้ ถ้าสังเกตที่ด้านขวาบนนะครับ จะสังเกตว่ามันมีดาวทั้งหมด สี่ ดวงด้วยกัน ซึ่งน่าจะอ้างอิงจากความยากนะครับ นั่นคือ easy ก็คือ หนึ่ง ดาว normal สอง ดาว hard สาม ดาว และ very hard สี่ ดาวนั่นเองครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าที่ Angry Bullet นะครับ ไป ผมยังไม่พร้อมที่จะโดน jump scare ตอนนี้นะ เอาจริงๆนะครับ แล้วเมื่อกี้มันมีคีย์ลัดให้เราได้ใช้ด้วยนะครับ นี่กด A เป็นปิดด้านซ้าย W เป็นด้านหน้านะครับ อ่านี่เป็นด้านขวา แล้วก็กด อันนี้เป็น อ่านี่ไง control shock นะฮะ สามารถกด E ได้ด้วยนะครับ เพื่อ control shock นะครับ ผมลืมฟังเพลง มันมาด้านซ้ายแล้วเนี่ย โอ้โห เกือบโดน นี่แน่ อุ้ยเสียงดังมากครับ Angry Bullet นี่คือไม่ใช่ดิตัวบอลโลล่าคือเสียงชัดมาก หายไปละ โอเคเราเอากลับมาได้ มาด้านขวาครับ อันนี้ยังไม่ดังเท่าไหร่ ดังแล้ว ดังแล้ว โอเค ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าออกซิเจนมันจะมีการแจ้งเตือน แล้วก็กดช็อคหนึ่งที โอเค ไม่ได้ยากอะไรนะครับ หายไปละ แล้วก็แค่รอฟังจนถึงตีห้านะครับ และหวังว่ามันจะจบไวๆนะครับ งั้นซวย เพราะพลังงานก็ลดเร็วเหมือนกันนะครับ เอาหายไปแล้ว นี่แน่หนึ่งที มาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว ใกล้ยัง ยังครับ ยังไกลอยู่ มันจะดังกว่านี้เยอะเลย นะฮะ มาแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันควรจะแบบตอนไหนกันแน่นะครับ ยังไม่ชัวร์ แต่เนี่ยคือคือใกล้พอสมควรเลยนะครับ โอเค เหมือนแบบผม bring back my memory นะฮะ พอจำอะไรได้บ้าง หายไปแล้ว โอเค เหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในตีหนึ่งว่ะ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับอ่าตอนที่เราสู้กับเอนเนอร์หรือเปล่านะครับ ที่ต้องใช้เวลาประมาณ เก้า นาทีนะครับ ถึงจะสามารถผ่านได้ ดังเหลือเกิน นี่แน่ ไวครับ ผมเน้นไว คือถ้าเราเห็นแจ้งเตือนปุ๊บเราก็ปิดเลยนะครับอ่าอันนี้ อันนี้ดังจริง ดัง ดังจริงนะครับ น่าจะใกล้เรามากๆ อยากรู้จังมันเป็นยังไงนะครับ อ๋อ คือเราจะดูไม่ได้เลยเว้ย โอเคครับ เข้าใจ เข้าใจตามนั้น โอเค ตอนนี้ จี สอง ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออเนี่ยมันจะมีระดับความดังประมาณเนี้ย ผมต้อง ต้องคอยฟังดีๆว่ามันจะดังขนาดไหนนะครับ ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ มาด้านขวาอีกแล้วครับ เพราะว่าผมว่าระดับ very hard เนี่ยเราต้องฟังให้ดีกว่านี้เยอะๆเลยนะครับ มา ตีสามแล้ว อุ้ย ชิวๆครับ มาละ มาละ ฟังดีๆครับทุกคน ฟังโคตรจะดี มาแล้ว ยังว่ะ ผมว่ายัง อันนี้ยัง อันนี้คือใกล้อะ ใกล้ แต่ยังไม่ ยังไม่มาถึงขนาดนั้นนะครับ อย่างเนี้ย เนี่ย ใกล้โคตร โอเค จะจำไว้แล้วกันนะ หายไปละ โอเค สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านขวามา เอ้ย ด้านซ้ายครับ สวยงามมากครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนตีสี่ ผมว่าเรา เราน่าจะไหวอยู่นะ รอ รอครับ รอ โอเค อันนี้น่าจะใกล้ละ น่าจะใกล้ครับ ทำไมผมต้องแบบว่าพูดเบาตามไปด้วยวะเนี่ย ผม อันเนี้ย อันเนี้ยดังจริง อุ้ยนี่ไง มันมาขวางหน้าจอเราแล้วครับ อู้ อย่างนี้นี่เอง ด้านซ้ายอีกแล้ว โอ้โห มันบดบังไปเยอะพอสมควรนะครับ มันหัวเราะใส่เราด้วย โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เออ หนึ่งที ผมว่าทุกครั้งที่เราสับหน้าจอเราจะมีโอกาสเจอนะครับ ตีห้ายังเนี่ย ทำไมมันนานนาน ด้านขวา ตีห้าแล้วครับ มาหัวเราะอะไร โอเค หายไปละ มาด้านซ้ายของเราครับตอนนี้ ให้ยา น่ากลัวจัง ใกล้แล้ว อีฮิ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  โอ้หัวเราะ หัวเราะใหญ่ ได้ใจดิ เฮ้ย ชิบหายแล้วเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
Save me a dance for another day, perhaps.
เฮ้ย เอาว่าผ่านครับ โอ้โห แม่ ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะครับ โอเค เราได้มาสองดาวแล้วนะฮะ คือสองดาวแบบทันทีเลย เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ Very Hard กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ต้องลองฟังฮะ เอาให้มันแบบเสียงดังจริงๆ แล้วเราค่อยปิดประตูใส่มันนะครับ โอเค ไม่งั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันผมว่าไม่ทันนะครับ ไป Very hot Come on เอาละ เฮ้ย เร็วมาก โอ้โห อันนี้ยังไม่ดังเท่าไหร่วะ เอาละครับ ผมต้องโฟกัสนะ เฮ้ย ผมว่าผมพอจับทางได้แล้วครับ มันจะมีความดังอยู่สามระดับนะฮะ ตอนนี้ให้โอกาส อู้หู อีกตัวหนึ่ง อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย อันนี้ยังครับ ยังครับ อีกหน่อย โอ้โห เกิน ตอนนี้แหละ มันน่าจะต้องดังกว่านี้นะ ผมว่า เนี่ย มันต้องดังแบบเนี้ย โห ผมพลาดโคตรเลยว่ะ โอ้ พลาดแล้วกู นั่นไง อย่านะ อย่านะ เออเฮ้ย โอ้ ไม่น่าพลาดเลยว่ะ แต่ แต่ผมมั่นใจแล้วว่ารอบนี้ผมทำได้แน่นอนนะครับ มา รอบที่สามนะครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการลองงานนะฮะ ลองงานอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ โอเค เราจะ ผมจะเริ่มรู้ละ มันจะดังแบบ ดังแปลกๆเลยครับ ดังแบบเปล่งเลยอะ เราก็จะรู้ตรงนั้น ตรงนี้ยัง ยัง ได้มากกว่านี้ครับ ตอนนี้แหละ ร้องเพลงด้วยนะ บาโลล่าเนี่ย เฮ้ย หายไปเฉย แน่ มีการหายไป โอ้ ใกล้แล้วครับ แต่ยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ <laughs> โอเค ด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยเนี่ย ตอนนี้เป้าหมายของผมคือ ให้ตีห้าแล้วยังเหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะลองพยายามทำให้ได้ดูนะ อันนี้คือใกล้ระดับสอง หายไปแล้ว โอเค อุ๊ย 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 กดผิด กดผิด ความจริงผมไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้นะ ผมกด S เอาก็ได้นะฮะ แต่กลัวมันพัน ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ อะไรที่มันกดได้ตอนนี้ก็กดไปก่อน กี้แม่งกดพลาดว่ะ ชิบหาย ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้แหละ เนี่ย มันไม่ทัน มัน ผมกดเร็วไปเหรอวะ มาดิ มาดิ ผมทำได้ดีขึ้นนะ แต่ว่า เรื่องไอ้ช็อตไฟฟ้ามันดูแย่ลงว่ะ ยังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เหลือยังไงให้มัน ให้มันถึงตีห้าเนี่ยแหละฮะ นี่คือสิ่งที่ผมต้องมาลองดูกัน สักตั้ง โอ้แม่งเอ้ย อยู่ที่เดิมรัวๆเลย โอ้หัวเราะกันเข้าไป หัวเราะเยาะฉันกันเข้าไป ต้องดังกว่านี้ครับ ดังกว่านี้ โอเค โอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตีห้า ตามที่คาดการไว้ครับ ว่าเราทำได้ว่ะ รอบนี้ รอบนี้ชิวๆเลย ละมั้ง ขอให้มันแบบใจเย็นหน่อยอะตอนเนี้ย มันบุก บุกหนักเหลือเกิน เร็ว เร็ว อย่าเพิ่งมาเยอะ ตอนเนี้ย
Save me a dance for another day, perhaps.
เยี่ยม โอ้ Bring back my memory โอเค เรามาดูกันว่า Very Hard มันจะได้อะไรนะครับ อ่า โอเค มาแล้ว นี่เป็นมินิเกม เขาเรียกอะไร เป็นเนื้อเรื่องนะ ที่เราจะได้ ก็ต่อเมื่อเราเล่นมินิเกมผ่านในแต่ละด่านนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่า ยากนะครับ หลังๆอ่ะ มันจะได้ยากมากๆนะฮะ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะ ปลอดด้วย รอ รอเรือเต็มเลย โอเค เราได้มาแล้วนะครับสำหรับ Angry Bullet นะครับ สี่ดาวเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเล่น Freddy and Co กัน และ fnaf Diary เดี๋ยวมาแน่นอนครับ ตอนนี้ผมกำลังเขียนบทอยู่นะฮะ ใกล้ละ แต่ว่าผมต้องบอกอีกทีหนึ่งว่าเราจะแบ่งเป็น สอง part ด้วยกันนะครับ ก็คือ part แรกที่พูดถึงเนื้อเรื่อง และก็ part ที่สอง ที่จะพูดถึง Custom Night โดยเฉพาะนะครับ ยังไงก็รอดูกันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม